สวัสดีครับ จาก LEGO BIKE Channel ครับ สำหรับวันนี้นะครับ ใครที่มองหาจักรยานเฟรมคาร์บอนนะฮะ ราคา แค่ 16,900 บาท อย่าคิดว่า 16,900 บาทนี่ราคามันแพงแล้วนะครับ เพราะว่าปกติเนี่ย ตามท้องตลาดทั่วไปเนี่ยเฟรมคาร์บอนนะครับเสือภูเขาเนี่ยตัวนี้เป็น 29 ไว้นะฮะก็ราคา 16,000 17,000 แล้วนะครับ แต่สำหรับเจ้า Leopard ตัวนี้คุณได้รถ complete พร้อมปั่นในราคาแค่ 16,900 บาทเท่านั้นครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้าสเปคที่ให้มานั้นจะคุ้มค่ากับเงินที่คุณจ่ายไปขนาดไหนนะครับ อย่างแรกเรามาไล่เรื่องของตัว เฟรมกันก่อนนะฮะ ตัวเฟรมตัวนี้อย่างที่บอกไปก็คือเป็นเฟรมคาร์บอนนะครับ ขึ้นรูปด้วย EPS Technology นะฮะ พร้อมกับเป็นเฟรมที่ซ่อนสาย เรียบเนียนสวยงามนะครับตัวนี้ ตัวเม็ดสีที่ทาง Twitter ทำออกมาก็เป็นเม็ดสีแบบ metallic เกรดสูงนะครับ ตัวนี้จะทำให้ลดปัญหาเรื่องของการ เกิดรอยแตกลายงา สีซีดเร็วตัวนี้กับทาง Twitter เนี่ยจะไม่มีเลยนะครับ3 2 1 ตัวชุดเกียร์ที่ให้มานะครับ ก็จะเป็นตัวของ Retrospec ให้มาถึง 30 speed เลยนะครับ ไอ้ที่ว่า 30 speed เนี่ยมันดียังไงนะครับคืออย่างแรกเนี่ยจะเหมาะกับมือใหม่ครับในการอยากได้ รถเสือภูเขาสักคันหนึ่งแล้วเกียร์เยอะๆนี่ก็จะสามารถเรียกได้ว่า ไปได้ทุกเส้นทางนะครับ จะขึ้นเนิน ทางเรียบ ก็จะตอบโจทย์กับรถคันนี้มากนะครับ เพราะว่าจะสามารถ ปรับรอบเกียร์เนี่ยให้สมดุลกับ balance ขาได้ง่ายขึ้นนะครับ พร้อมตัวโช้คที่ให้มาตัวนี้ก็จะเป็นโช้คลมนะครับ เป็น coil taper ตัวโช้คลมเนี่ยจะมีราคาสูงกว่าโช้คน้ำมันถึง 3-4,000 บาทเลยนะครับ ตัวนี้ทาง Twitter ก็ติดตั้งมาให้เลยนะฮะ พร้อมกับตัวมีรีโมทนะครับ สามารถ ปรับล็อกได้ง่ายขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็จะใช้งานง่ายในเวลาเราเจอทางขรุขระแล้วก็ปรับให้มันสามารถยุบได้ หรือว่าถ้าเกิดเราปั่นทางเรียบนะครับ ก็สามารถ กดล็อกให้ตัวโช้คมันแข็งไม่ขยับก็จะประหยัดแรงขึ้นไม่เปลืองแรงนะครับ ตัวนี้ก็ ทาง Twitter ออกแบบติดตั้งมาให้เลยเรียบร้อย พร้อมตัวระบบเบรกตัวนี้ก็เป็นระบบ ไฮดรอลิกนะครับดิสน้ำมันแบบเต็มรูปแบบไปนะฮะทั้งหน้าหลัง ตัวนี้นะครับใช้ของแบรนด์ Zoom นะฮะแบรนด์ดังจากไต้หวันนะครับ ระบบเบรกเนี่ยจะเป็นระบบเบรกนะครับ เป็นระบบเบรกดิสน้ำมันนะฮะเต็มรูปแบบนะครับ ทั้งหน้าหลังเลยนะฮะเรียกได้ว่าการใช้งานระบบเบรกดิสน้ำมันเนี่ยจะมีข้อดีคือว่าถ้าเรา โดนน้ำโดนฝุ่นพวกนี้นะครับ ประสิทธิภาพของเบรกเนี่ยจะยังทำงานได้ดีอยู่นะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องการเบรกวืดแล้วก็ ความแม่นยำในการเบรกเนี่ยยังมีอยู่นะครับ ต่อมามาดูเรื่องของระบบตัวชุดเกียร์บ้างนะครับ ที่เรากล่าวแล้วว่าเป็นชุดเกียร์ 30 speed นะฮะ เดี๋ยวเรามาไล่เจาะรายละเอียดกันดูนะครับ ตัว shifter สับจานนะครับ ก็จะเป็นแบบ 3 speed พร้อมตัวจานหน้าที่ติดตั้งมานี่ก็จะเป็นของ Prowheel นะครับ ตัวนี้เป็นกะโหลกกลวงมาให้แล้วนะฮะ ไม่ต้องอัปเกรดเพิ่มเติมนะครับ ตัวขนาดฟันจะอยู่ที่ 42 32 แล้วก็ 24 นะครับ พร้อมตัวเฟืองใบหลังนะครับ จะเป็นขนาด 10 speed นะฮะ จะเป็นขนาด 11/36 ฟันครับ ตัวนี้ก็ยังสามารถอัปเกรดเพิ่มเติมได้ง่ายนะครับ เพราะเป็นเฟืองระบบสวมแล้ว ระบบตัวล้อ ก็เป็นล้อแบริ่งนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวดูความลื่นไหลของเขากัน นี่ครับ อันนี้ล้อเดิมๆนะฮะ ติดรถจากทาง TWITTER เรียกได้ว่าชุดลูกปืนแบริ่งถึงจะเป็นรถราคาที่ไม่สูงนะครับ แต่ก็ยังให้อุปกรณ์มาแน่นๆเลยนะฮะนี่ดูความลื่นไหลของเจ้าตัวแบริ่งของเขานะครับ ตัวล้อนะครับ อย่างที่บอกคือเป็นล้อขนาด 29 นะครับ ตัวขอบยางเนี่ยก็เป็นขอบยางของ Innova นะครับ เป็นยางขอบแก้วตัวนี้ก็แต่งเต็มมาให้แล้วนะครับ จากทางโรงงาน เรียกได้ว่าพอมา match กับตัวรถก็ทำให้เพิ่มความดุดัน และก็ความสวยงามได้เป็นอย่างดีนะครับ ต่อมาเรื่องของตัวตีนผีตัวนี้ก็เป็นของ Retrospec นะครับ เป็นแบบ 10 speed นะฮะ ตัวนี้ก็การใช้งานการเข้าเกียร์ก็ถือว่าใช้งานได้จริงนะครับ แม่นยำพอสมควรเลยกับเจ้าตัวนี้ และอย่างก็ทาง TWITTER กับตัว Retrospec เนี่ยก็เข้าปีที่ 3 นะครับ ตัวปัญหาเรื่องชุดเกียร์เนี่ยถือว่าน้อยมากๆเลยฮะเรียกได้ว่ามั่นใจในการใช้งานได้ครับ เดี๋ยวเรามาดูสีทีนะครับ สีจะมีด้วยกันทั้งหมดถึง 5 สีนะครับ ก็จะมีสีเทาที่คุณเห็นอยู่นี้นะครับ พร้อมสีดำแดง แดง สีส้ม อีกตัวหนึ่งคือจะเป็นสีปูนนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นสีที่กำลังนิยมเลย น้ำหนักนะครับ น้ำหนักของเจ้าตัวนี้จะอยู่ที่ 12.3 กิโลกรัมเท่านั้นนะครับ บวกลบนิดหน่อยนะฮะ อันนี้เราชั่งจากไซส์ 19 นะครับ ตัวไซส์ก็จะมีขนาดไซส์ตั้งแต่ 15 17 แล้วก็ 19 นะครับ เรียกได้ว่าใครที่สูงอยู่ประมาณ 180 นิดๆนะฮะ อยากได้เสือภูเขาเฟรมคาร์บอน ตัวนี้ก็ลองไปจับจองดูครับ ผมว่าด้วยไซส์ที่ค่อนข้างจะหายากและราคาที่ถือว่าเป็นมิตรกับคนปั่นมากๆเลยนะครับ ตัวนี้ถือว่าแนะนำอยากให้ลองไปใช้ดู ช่วงนี้ใครหารถจักรยานออกกำลังกายผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์มากๆเลย เกียร์เยอะ เฟรมเบานะครับ เป็นคาร์บอนด้วย โช้คลมนะฮะกับ129ด้วยนะครับ ตัวนี้เรียกได้ว่าในท้องตลาดเนี่ยแทบจะไม่มีเจ้าไหนทำออกมาเลย ลองดูครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ